เรื่องเล่าของ Ivan Petrovich Belkin ตอน กระสุนปืน เราตั้งค่ายอยู่ในเขตเมืองด้านทิศเหนือ ทุกคนรู้จักชีวิตของนายทหารสังกัดกองทัพดี ตอนเช้าจะมีการฝึกซ้อมและการขี่ม้า ดินเนอร์กับผู้บังคับการกองพันหรือไปอยู่ที่โรงแรมเล็กๆของชาวยิว ช่วงค่ำมีการชกต่อยและเล่นไพ่ ในกลุ่มของเรามีเพียงคนคนเดียวที่ไม่ใช่คนของค่ายทหาร เขาผู้นี้มีวัยประมาณ 35 ปี ซึ่งทำให้เขาแลดูเป็นชายสูงวัยจากการประเมินของเรา แต่นอกเหนือจากบุคลิกที่ปั้นปึงอารมณ์ขุ่นมัวอยู่เป็นนิจ และลิ้นที่ค่อนข้างมีอิทธิพลต่อจิตใจหนุ่มๆอย่างพวกเราแล้ว ประสบการณ์ที่เขาได้รับก็ทำให้เขามีคุณสมบัติเหนือกว่าพวกเราทุกคน เพียงแต่เขาดูเป็นคนที่มีความลี้ลับแฝงอยู่รอบตัว เขาดูเป็นชาวรัสเซียแต่มีชื่อเป็นชาวต่างประเทศ ครั้งหนึ่งเขาเคยรับใช้อยู่ในกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่โดดเด่นในระดับหนึ่ง แต่ไม่มีผู้ใดล่วงรู้เหตุผลที่เขาขอเกษียณตัวเองอย่างกระทันหัน และมาอาศัยอยู่ในเขตเมืองที่แฝงด้วยบรรยากาศลี้ลับน่ากลัว ซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาใช้ชีวิตทั้งในด้านยากจนข้นแค้นและหรูหราไปพร้อมกัน อาทิ เขาไปทุกแห่งหนด้วยการเดินเท้า สวมเสื้อโค้ทสีดำเก่าๆ แต่เปิดประตูบ้านให้นายทหารทุกคนในกองพันของเรา